นั้นนะครับขออนุญาตคั่นด้วยข่าวสังคมหนึ่งข่าว บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ค่ะ
ฝากข่าวมา สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งฝากข่าวมาว่าเปลี่ยน ซี อี โอ แล้ว
อืม
ซี อี โอ คนใหม่ก็คือคุณกฤษอิ่มแสง
ค่ะ
ประเด็นที่สอง IRPC บอกว่า ได้รับรางวัลองค์กรนวัตกรรมที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน
ใช่ค่ะ
รายละเอียดของรางวัลนวัตกรรมเป็นอย่างไร
ก็ต้องไปดูจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเชิญเลยค่ะ
ด้วยวิสัยทัศน์สร้างสรรค์นวัตกรรมการใช้วัสดุและพลังงานเพื่อชีวิตที่ลงตัวของบริษัท IRPC จำกัดมหาชน ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมจากองค์ความรู้ประสบการณ์และความชำนาญ ยกระดับวัสดุที่สร้างมูลค่า และการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานแห่งอนาคตที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมยุคใหม่ เพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีมาโดยตลอดทำให้ IRPC ได้รับรางวัลเกียรติคุณองค์กรนวัตกรรมดีเด่น ในงานวันนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณกฤษอิ่มแสง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ เป็นผู้ขึ้นรับรางวัลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตสินธรรม ประธานกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติ จัดโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า สยามพารากอน
สำหรับรางวัลเกียรติยศ ทางด้านนวัตกรรมนะครับที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้มอบให้ IRPC ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งกับพนักงานทุกคนของ IRPC นะครับเรานำนวัตกรรมไปใช้ในกระบวนการทำงานในทุกๆกระบวนการกระบวนการที่เราให้บริการลูกค้ากระบวนการที่เราดำเนินการให้บริการพนักงานภายในกันเองนะฮะกระบวนการผลิตเรามีนวัตกรรมที่ใช้เม็ดพลาสติกไปผลิตเป็นขาเทียมเพื่อจะช่วยเหลือผู้พิการให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้และล่าสุดเราเพิ่งสามารถผลิตผ้าไม่ถักไม่ทอซึ่งเขาเรียกว่าเมลโบรนเราสามารถฉีดเป็นเส้นใยเพื่อจะเอามาใช้เป็นชั้นกลางของหน้ากากอนามัยซึ่งต้องขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับที่ได้พิจารณารางวัลนี้กับ IRPC ครับ
IRPC พร้อมมุ่งสู่การเป็นองค์กรนวัตกรรมที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยการต่อยอดองค์ความรู้ผ่านแนวความคิดใหม่ๆ และสร้างความหลากหลายให้ธุรกิจเป็นมากกว่าปิโตรเลียมและปิโตรเคมี เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ควบคู่การสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต IRPC สร้างสิ่งที่ดีเพื่ออนาคต
เอาละครับ กลับสู่สถานการณ์ตีรันฟันแทง